สวัสดีค่ะ กำลังมองหารถกระบะไปใช้กันอยู่หรือเปล่าคะต้องการรถสวยๆนะคะ ในวันนี้เรามีมาให้ชมกันค่ะ สวยหล่อดูดีพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Toyota Vigo นะคะ รถกระบะปี ศูนย์เจ็ด ตัว E ค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ พวงมาลัยเป็น power เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลค่ะ แม็กหล่อครบชุดนะคะ สวยดูดีพร้อมซิ่งค่ะวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ มาพร้อมกับความประหยัดค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ แม็กเวลนะคะ ยางใหม่ มีจอ เจ็ด นิ้ว ซับ สิบ นิ้วอีกหนึ่งชุดนะคะ สวยพร้อมใช้เลยค่ะ สนใจดูรถทดลองขับกันได้หน้าโรงพยาบาลปทุมธานีนะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ไปดูนะคะทุกท่านไปทดลองขับกันดูค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ